ผู้เฒ่ามักหมกคักเด้เห็ดแบบนี้
ดอกสวยงามแฮง
ของมักผู้เฒ่า แล้วก็มักดอก
ดอกนึงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อผมก็สาลันคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮาก็สิพากันเข้าป่าหาเห็ดเนาะ มาลุ้นเบิ่งครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่ ไป ตามพี่เด้อครับ เห็ดไข่ดอกแรกครับ เห็ดไข่นะครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดมันปูนะครับ
ปูสวยๆ เลยจ้ะ กำลังออกมาแล้ว
ดอกงามอีหลี นี่บ่แม่นเห็ดหลินจือเลยครับ เป็นเห็ดหิ้งครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ ดอกงามๆ เลยครับ ครับ นี่เบิ่งดีๆ คือเห็ดขาวแป้งแต่บ่แม่นเด้อครับ หรือว่าเห็ดขาวดิน เห็นบ่ เบิ่งขาครับ ขาบ่แม่น ดอกคือกันแฮง เบิ่งดีล่ะ เห็นบ่ หลังคือแฮงเนาะ เป็นเห็ดเบื่อครับ ส่วนนี้คือเห็ดขาวดินแท้ครับ เบิ่งขาครับ แตกต่างกัน กินได้ครับ รสชาติก็บ่ต่างจากเห็ดเข็มทองครับ เห็ดมันปู พู้นละ ครับ ดอกหนึ่งชาวบ้านเตะถิ่ม เห็ดเผิ้งหลังแตกครับ จั่งซี้อยู่แถวอุบลเพิ่นกินกัน บักน้ำเต้าครับ เห็ดเผิ้งขจรครับ ดอกงามๆ เผิ้งแดงหลังแตกครับ ดอกงามๆ เลย เมื่อกี้พอดอกเทาเนาะอันนี้คือดอกตุ้มครับ เห็ดละโงกเหลืองดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ เห็ดลังแลดอกหนึ่งครับ
ตุ้มๆเลยจ้า ดอกงามๆ ดอกเดียวดอกหนึ่ง งามดีตัวล่ะ
น่าจะแม่นเด้อ ออกน้อยเดี๋ยวเนาะ มองแล้วดอกสงสัยจับ เหลือมั้ง สองดอกกับเห็ดโพนครับงามๆเลย โอนดอกนึงทึ่งครับ เห็ดโพนดอกนึงครับ อ่อนพอดีเลย เห็ดโปดน้ำแกงครับ อันนี้ดอกนึงข้างๆกันเห็นป่ะ สองดอกครับอุ้ยขาหายควบเห็ดปวกขายาว ดอกงามๆครับดอกหนึ่งครับ โอ้ยขาได้ยังสีเนาะ ครับออกยุงสันครับ เมื่อวานพอดี บ่ได้มาโซนอีกครับ
ฝนตก
เมื่อวานไปโซนทั้งเป็นดอก โอ้ดอกงามเลย โอ้ตรงไหน ถือฝน บานเลยครับผม ครับ อยู่ทางไหนสัก โอ้ทางไหนวะครับ
ดอกใหญ่ๆแม่
ติดเครือ ตุ่มๆชวนกิน ดอกนึงบ้านข้างในครับ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าครับพี่น้อง โอ้โหครับปูน
อือฮึ
หายกดดอกไม้เนาะ
มันหายก็สิจูมเนาะฝนตกใจ
ตืดจ้ะ ดอกงามขาว มาเด้อมาเก็บเห็ดกันครับ เก็บซอยนะครับ เก็บซอยแน่
เห็ดปวก ผู้เฒ่ามักมกคักเด้เห็ดแบบนี้
ดอกสวยงามแฮะ
ของมักผู้เฒ่า แล้วก็ถอดถุงมือแล้ว
รสชาติก็บ่ต่างจากเห็ดเข็มทองครับ ผัดกระแซ่บผัดน้ำมันหอยนะ กระเทียม พริกแกงนะครับใส่ลงไป
มันหกซื่อๆมันบ่หกก็เอา
ดอกสวยๆงามๆต้องแบบนี้ครับ หายกูดอกใหม่เนาะ ครับ ยมขึ้นมาสันครับ เป็นช่อเป็นช่อ สวยงามแม่ง
จับถอกๆนี่กำไว้นี่แหละ ตัดเลยค่ะ
ไม่ต่างจากเห็ดเข็มทองเลยครับโอ้ ดอกงามๆ ตามจริงเห็ดที่เราเก็บนี่ครับแต่ใส่มือเปล่าเห็ดจะเย็นนะครับ ดอกก็เย็นแห้ง อะไรนะข้างตอไม้ดังนั้นนู่น สวยมากเลย ลักษณะของเห็ด ขี้ไก่แล้วเห็ดปวกไก่น้อยเนาะเห็ดเขาตอกครับ ประมาณนี้ครับเอาสลัด ซ้ำนี้ก็ได้หมกง่ายแล้วครับยายหมวย เป็นเห็ดน้ำหมากที่ดอกงามแม่งครับ ดอกสวยสวย ที่ละ โอ้ดอกงามมาก เห็ดละโงกขาวครับ ดอกหนึง นี่ครับ ดอกหนึงงามๆสวยๆ พอได้อยู่ครับเห็ด แดงก่อนหน่อย ดอกงามมาเลยเห็ดดอกนี้ เห็ดละโงกขาวครับ
สวยมากเนาะละโงกออก
แม่นดอกสวยงามมาก
อุ้ยสองเป็นตัวนี้ เอาไหมเอาไหม
ขุดขึ้นมาไหมครับ พูน ออกมาแบบแพ็คคู่ดูโอเลย
กำลังขึ้นกันดินเลยจ้ะ สวยเนาะ
แมนดอกงามครับ ดอกหนึ่งงาน
โอ้โหมีอยู่สองดอก
เห็ดละโงกครับ ดอกหนึ่งครับ เบิ่งขาครับว่าจะเป็นเห็ดปวกหยังปวกเดียวแล้วเห็ดปวกตาบ ว้าว
ปวกน้ำนี่จะเป็นสีขาวๆ เห็ดปวกดอกเดียวตรงนี้มันจะสีดำ
ดอกงามๆครับนี่ ดอกตูมงามอยู่เด้อ เห็ดปวกเดียวแล้วเห็ดปวกตาบ
ปวกดอกเดียวจ้า
เห็ดหาดดอกงามๆครับ สีคือหน่วยบักหาดแล้วก็มีย่างครับนี่ เห็ดชนิดนี้เวลาไปเฮ็ดกินก็คือนำไปหนึ่งครับ นี่คือดอกใหญ่ครับ เห็ดละโงกขาวดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึงข้างหน้าในก้อนหญ้า และ โอ้ดอกงามแม่งครับ หนึ่งจิ้มแจ่วครับ บ่ต่างจากเห็ดถ่าน พูนครับด้านหน้า คุณให้ก้อใหม่สองก้อสองดอก โอ้ดอกนี่คู่เลยครับคู่หนึ่งครับงามๆเลย ละโงกเหลืองสองดอกครับ ดอกงามๆ
งามอยู่เด้
แต่ใบใหม่อาจจะมีหลายดอก
แม่นบ่
แม่น
ดอกเดียวกำลังออกเลย
เนี่ยคือจังว่าบ่มีหมู่มีพวกแม่นบ่ เคลียร์เบิ่งแหน่สลัดเคลียร์เบิ่งแหน่ อยู่ใต้ทรายบ่ เห็ดปวกเดียวครับ หากเลิกอยู่เด้อ เบิ่งนี่นะขา ปื้ยหายกูเห็ดปวกขายาว ดอกงามมากเลยครับ ละโงกดอกช้ำๆ ดอกนึงครับ อ๋อดอกนี้ครับพี่น้องเห็ดกอแดงใหญ่
งามแฮงจ้าดอก
ออกดอกเดียวครับมุ่นนี่ เห็ดสีชมพูสวยๆครับ ดอกตุ้มสวยๆครับเห็ดขาวดิน ดอกงามมาดีครับเบิ่ง ครับผลงานนะครับเกือบเต็มกับตาคือกัน
เห็ดหาดเห็ดขาวดินเห็ดละโงกเหลืองขาว เห็ดปวก น้ำแกงเห็ดปวกขายาวค่ะและเห็ดปวกไก่น้อย นี่เห็ดแดงก่อนแต่หาดูนี่มาดอกแรก
ครับมาถึงจุดสุดท้ายนะครับสรุปเห็ดเฮาแล้วก็ผลงานมื้อนี้เกือบเต็มกระตาครับถือว่าหมานอยู่กับเห็ดรวมๆเนาะ ครับมีหลากหลายเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้จ๋าใจจุใจเลยครับ ก็ ย่างใกล้เติบเนาะเห็ดบ่ใครออกปานใดออกห่างๆนะครับ เฮาได้เห็ดปวกน้ำแกงแบบ ห่างแง่ง <laughs> แทบจะนับดอกได้เลยนี่ครับ มีเห็ดละโงกเห็ดปวกไก่น้อยเห็ดโพนเห็ด ละโงกเหลืองเห็ดคานะครับ เฮ้ยย่างไกลกับมื้อนี้ครับโอเคครับผมกับโซลันต้องลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลงาน
<laughs> เป็นผลงาน <laughs> เอาไว้ครับโอ้ยย่างมื้อนี้หลายชั่วโมงเนาะ ประมาณ5 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ6 ชั่วโมงครับมาแต่เช้าครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายกว่าแล้ว พอแล้วครับที่เด็ดเฮา เห็ดขอนครับเอ้ยดอกงามแฮง เอ้า <laughs> เก็บมาโลดเก็บมาเลยก็ได้